ปัจจัยหลักในการเลี้ยงวัวนะครับ สำคัญมาก คือสิ่งนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงหญ้านะครับ ของสุดาฟาร์ม ซึ่งเป็นปัจจัยหลัก ในการเลี้ยงวัวนะครับ พี่น้องครับ วัวถึงแม้ว่าเขาจะได้กินมากหรือกินน้อยแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้เขาได้กินหญ้าบ้าง ก็โดยปกติแล้วอาหารหลักจริงๆของสุดาฟาร์มที่เลี้ยงนะครับ อาหาร หญ้า ที่เป็นหลักจริงๆนะครับ คือฟาง นะครับ ในการเลี้ยงวัวของสุดาฟาร์ม เพราะว่า เราเลี้ยงวัวในที่นาแล้วก็เก็บ ฟางอัดก้อนของตัวเองเอาไว้นะครับ แต่ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหญ้าสด นะครับ พี่น้องมีความสำคัญมาก ถึงแม้ว่าเขาได้กินมากกินน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เขาได้กินบ้างแต่ละวัน แต่สุดาฟาร์มให้กินวันละ 3 กิโลต่อ1ตัวนะครับ หากว่าวัวเราขยาย เต็มคอก หรือขยายอีก เราก็จะปลูกตามไปเรื่อยๆนะครับ เราปลูกแบบออร์แกนิก พี่น้องเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ปลูกแบบไหนที่ผมว่าออร์แกนิก เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมจะปลูกตามลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับปลูกแบบออร์แกนิกของสุดาฟาร์ม พอดีเรามีผ้า พลาสติกสีดำนะครับ เอามา ขยายแนแดงทีนี้มัน ก็รั่วนะครับหญ้ามันมาแทงทะลุผมก็เลยเอามาปู ปลูกหญ้านะครับ พี่น้อง เราก็จะปลูกลักษณะนี้นะครับ ขยับตามไปเรื่อยๆ ก็ขนาดกว้าง 5 เมตรนะครับ ผ้าในกว้าง 5 เมตรเหลือเฟือนะครับหากว่าเราปลูกลักษณะนี้ไม่ต้องไถนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวนี้หากว่าหญ้าแตกกอเราก็ เอาออกแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยมูลวัว นะครับ ก็จะสวยทันแปลงนั่นแหละครับ สวยทันแน่นอน นี่นะครับ เทคนิควิธีการปลูกหญ้า ตามไปเรื่อยๆพี่น้องดูการแตกกอนะครับ นี่แหละครับ สวยงามมากนะครับ เราปลูกแบบออร์แกนิกล้วนๆ นี่แหละครับก็เป็นการเตรียมตัว และก็เป็นปัจจัยหลัก นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะเลี้ยงวัว ให้กินวันละนิดวันละหน่อย ผมให้กินตอนเช้านะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าปัจจัยหลักผมเลี้ยงเป็นฟาง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูวัวเขากินนะครับ ซึ่งผมเอาจากแปลงนี้แหละครับ นี่แหละครับ หลังจากที่ผมเกี่ยวแล้วก็เอามาให้กินวันละ3 กิโลนะครับ จะให้กินช่วงเช้านะครับ ทุกวัน เพราะว่ากลางวันก็ไม่มีเวลานะครับ ให้กินหญ้าบดวันละ1 ถุงนะครับ เช้าเย็น แล้วก็ตามด้วยหญ้าสดนะครับ ประมาณตัวละ3 กิโลนะครับ ก็เป็นหญ้าหวานที่ปลูกเองนะครับ นี่นะครับ การเลี้ยงวัวง่ายๆ ทีนี้เขาก็อ้วน สมบูรณ์แล้วนะครับ นี่แหละครับ ปัจจัยหลักในการเลี้ยงวัวสิ่งแรกเราต้องเตรียมหญ้าไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีหญ้าอย่างอื่นให้กินแล้ว แต่เราต้องเตรียมหญ้า เพราะหญ้านี่เป็นปัจจัยหลักนะครับ ในการเลี้ยงวัว เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ ที่พี่น้องที่สนใจการเลี้ยงวัวนะครับ สิ่งแรก ที่เราเตรียมก็คือหญ้านะครับ เหมือนกับสุดาฟาร์ม เราก็ได้ปลูกหญ้าไว้รอส่วนหนึ่งนะครับ หากว่าวัวเราขยายเต็มคอกเราก็จะปลูกหญ้าขยายไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้วิธีการนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ใช้วิธีการนี้ง่ายๆนะครับ หญ้าเขาก็ขึ้นเร็ว แล้วนอกจากนี้ก็ไม่มีวัชพืช ผมก็ปลูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้อีกประมาณ 10-20 วันเราเห็นหญ้ามันสวยเราก็ดึงผ้าออก แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วเขาก็จะสวยทันนะครับ สวยทันกับที่ปลูกฝั่งโน้น นี่แหละครับพี่น้อง หญ้าสำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะให้กินมากหรือน้อยนะครับ แต่วัวเขาได้กินทุกวัน ก็เป็นการเสริมแร่ธาตุสารอาหารให้ครบองค์ประกอบที่วัวต้องการนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ วันนี้นำเสนอปัจจัยหลักในการเลี้ยงวัวนะครับ คือการเตรียมหญ้านั่นเองนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ